อืม อืม เปาตรงไหนโยกไปเออ จ่อนั่นน่ะโยกไปอีก อืม คนรับประทานไปครับไปต่อที่อื่น สวัสดีครับสมหวังพาเที่ยวพากินนะครับวันนี้จะพามาเที่ยวงานกาชาดนะที่สวนลุมพินีนี่นะครับ ประจำปีหกแปดเนี่ยนะครับ ฝากกดติดตามสมหวังพาเที่ยวพากินไว้นะครับผมจะพาทุกท่านไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคนะครับตามผมมาครับ นี่ฮะทางนี้นะครับตามมาครับ
ครับและทางเข้าประตูของกาชาดก็มีหลายซุ้มมากมายครับให้ท่านได้เลือกได้ลอดเดินทางผ่านนะครับ สวยๆงามๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ นี่ฮะ ผู้คนมากมายเลยฮะ หลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวงานกาชาด
เข้าไปในนี้หน่อยครับ
สวนลุมพินีสองห้าหกแปด และที่นี่ก็มีของขายมากมายจริงๆเลยนะครับเรียกได้ว่าโคตรเยอะเลยนะเยอะมากๆเลยนะครับ ไปทางไหนก็มีแต่ของกินนะครับ ของกินเยอะไม่ว่าคนก็เยอะตามไปด้วยนะครับ ผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูแต่ละร้านนะ นี่ก็เป็นลาวาไข่เค็มนะครับนี่ก็ เป็นสลับคล้ายๆซาลาเปาอะนะครับมาปิ้งไปเรื่อยๆเนี่ยอุ่นร้อนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นปอเปี๊ยะทอดเกี๊ยวทอดนะครับนี่ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ซาลาเปาทับหลีเจ๊ติงฮะ ก็ น่ารับประทานอยู่ครับร้อนๆเลยฮะนี่ขนมจีบเขาก็มีนะครับนี่ พวกน้ำผลไม้ต่างๆก็มีนะครับเยอะแยะนะครับเนี่ย พวกหมูทอดนี่ ผลไม้ก็มีด้วยนะครับแตงโมพวกแตงโมเนี่ยแตงโมปั่นพวกนี้นะครับนี่สดๆเลยนะครับนี่ก็มา นี่ก็เป็น หมูย่างฮะนี่เป็นหมูย่าง โอ้น่ารับประทานครับนี่
เอา เข้าใจ
ข้าวแกงก็ขายดิบขายดีนะครับก็หมดไปเยอะแยะเลยนะครับนี่ ขายอะไรก็ขายดีครับตรงเนี้ยนะครับพวกของขายดีจริงๆอ่ะ เนี่ยพวกลาซานญ่าผักขมชีสเนี่ยลาซานญ่าเนื้อต่างๆเนี่ยครับเบคงเบคอน ก็มี อาหารฝรั่งนี่ก็เป็น นี่จะเป็นค็อกเทลครับพวกค็อกเทลไก่พวกเนี้ยนะครับ นึ่งในพวกเนี้ยนะครับ ลูกชิ้นนงลูกชิ้นเนื้อค็อกเทลอีสานไก่
รสชาติทอด
เกี๊ยวซ่าทอดข้าวโพดกุยช่ายพวกเนี้ยนะ เยอะแยะนะครับนี่ มีหลายร้านนะครับ น้ำพงน้ำพริกเขาก็มีนะครับนี่ น้ำพริกก็มีหลายหน้าเลยนะครับนี่ ขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยต่างๆครับนี่ พวก ปลาต้มเค็มนะโอ้นี่น่ารับประทานครับ สีสันน่ากินนะร้อนๆเลยนะครับนี่เขาต้มกันใหม่ๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำน้ำพริกอ่ะเป็นกระปุกกระปุกไว้เลยนะครับนี่ เยอะแยะอ่ะ นี่เป็นปอเปี๊ยะเนี่ย ปอเปี๊ยะลาวาถั่วไข่เค็มต่างๆนะครับเนี่ย ข้าวหมกไก่นะครับเนี่ยข้าวหมกไก่ก็มีเนี่ย ชิ้นปงชิ้นปิ้งนะก็มี ขาหมูมันโถสูตรโบราณนะครับนี่ก็อีกหนึ่งร้านนะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ย เราจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ปอเปี๊ยะสดนะเครื่องแน่นๆนะครับนี่เจ้านี้หกสิบบาทนะครับ เขาก็ขายหลายสาขานะครับผมก็เจอเขาที่คลองลัดมะยมด้วยนะครับเนี่ยเจ้านี้ นี่ฮะเครื่องเต็มตู้เหมือนกันนะข้างบนนะกุนจงกุนเชียงเนี่ยครับได้อยู่นะครับ เขาก็จะพันกันใหม่ๆเนี่ยนะครับนี่ ขายดิบขายดีครับผมไปถึงเขาก็เหลือประมาณสี่ชุดสุดท้ายนะครับก็ผมก็ได้กินพอดีนะครับเจ้านี้ พูดง่ายๆว่า กาชาดนี่ขายดีทุกอย่างนะครับ เนี่ยเขาโปะไข่มาน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่พริกสดด้วยนะครับ นี่ฮะ ราดกันร้อนๆใหม่ๆเนี่ยนะครับ
มา เดี๋ยวลองกินของพี่ก็ดูนะครับ โซโล่แล้ว อืม อร่อยครับเค็มมัน ไปครับ อืม รสชาติเค็มๆมันๆครับได้เลยครับ อร่อยครับอร่อย นี่ก็แวะกินปอเปี๊ยะสดนะครับ เมื่อกี้เจอพี่เขาฮะ เขาขายเนี่ยของน้ำมะยมด้วย เราแวะมากินครับ ไป
ตรงนี้ก็มีหลายบูธมากมายนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งบูธนะครับ มีเยอะแยะนะครับเนี่ยผมก็จะถ่ายให้ท่านเห็นในแต่ละจุดนะครับ นี่ก็เป็นลูกชิ้นปลาหมึกทาโกะนะครับเป็นคิงออคโตปัสนะครับ นี่ฮะโอ้โหน่ารับประทานนะครับนี่มีหลายสาขาอยู่ครับตามตรงตลาดนัดหรือที่ใหญ่ๆก็เห็นอยู่นะครับนี่ อีกหนึ่งที่ก็เป็นหมูยอนครพนมนะครับเนี่ย ก็คนซื้อยังคับคั่งเหมือนเดิมนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเจ้านะครับ ข้าวปลาแกะเนี่ยนะครับดู แกะกันเยอะแยะแกะไม่หวัดไม่ไหวนะครับกองเป็นภูเขาเหล่ากาเนี่ยนะฮะ ขายดีจริงๆเลยนะครับข้าวปลาแกะเนี่ยนะครับดู ดูฮะ
อืม มาจับหนูมาเออ
นี่ก็เป็นพวกข้าวหมูทอดข้าวไก่ทอดนะครับเขาก็สับกันใหม่ๆเห็นเนี่ยนะครับโชะโชะโชะเนี่ยฮะ เยอะแยะเลยนะครับไม่หวัดไม่ไหวอ่ะขายดิบขายดีมากเลยนะครับ
ได้
ชื่อร้านเขาคือร้านพี่กบข้าวหมูทอดไก่ทอดนะครับ แล้วก็มีน้ำยาป่าน้ำยากะทิด้วยนะครับนี่ก็มีไข่มีตีนไก่ด้วยนะครับเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับขายดิบขายดีแน่นอนนะฮะ อ่าก็ชุดละห้าสิบบาทนะครับ
เข้าไปดูข้างใน
คนต่อคิวยาวๆสีแบบนี้ก็ต้องเป็นโอวัลตินนะครับ โกโก้มอลเลิฟนะ นี่คนก็ต่อคิวเยอะแยะเลยนะครับโกโก้มอลอ่ะ เยอะแยะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งซุ้มนะครับ เป็นซุ้มของกระทรวงแรงงานนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวเรามาเล่นบิงโกกันนะครับเนี่ยรอบสิบสองวันที่สิบห้าธันวาเนี่ยมาครับ
มากาชาดก็ต้องบิงโกสักหน่อยนะครับ บำรุงสภากาชาดไทยนะครับนี่เล่นบิงโกสักหน่อยฮะ
อดรับประทานไปครับไปต่อที่อื่น
นี่ก็เป็นข้าวขาหมูครับโอ้โหน่ารับประทานนะร้อนๆพุ่งๆชุ่มๆแบบนี้นะครับ นี่ก็มีเครื่องเคียงมากมายนะครับนี่ท่านได้มาตรงมาตักนะครับ ต่อดับต่อไปก็เป็นปลาทูฮะ นางงอคอหักนะครับก็ เกรด เอ เลยนะครับก็คัดมา ข้าวน้ำพริกปลาทูก็มีนะฮะยำปลาทู ต้มยำปลาทูเนี่ยฮะเยอะแยะฮะรวมปลาทูเนี่ยครับ ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นเนี่ยนะครับนี่เขาก็ ร้อนๆนะเขาทอดกันร้อนๆใหม่ๆนี่ฮะ ก็เตาเต็มไปหมดเลยนะฮะเยอะแยะทอดไม่ทันเลยนะครับนี่เป็นไส้กรอกอีสานนะไส้กรอก หมูวุ้นเส้นเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยนะฮะ
ทำไมตรงนี้ไปอ่ะ ตรงนี้ไปยังอ่ะ อันเนี้ยเตี๋ยวเนี่ย เตี๋ยวเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวฟรีกากหมูไม่อั้นนะครับนี่ก็เยอะอยู่ฮะเนี่ยไม่อั้นท่านก็มาตรงมาตักเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวฮะ แปดสิบเก้าสิบนะครับตามพื้นที่นะฮะ
อืม มันเข้าหม้อไป นี่จีบดีกว่า
อีกหนึ่งซุ้มก็เป็น ขนมจีบซาลาเปาเนี่ยนะฮะ
เปิดฝา
เจติ้งซาลาเปาฮะขนมจีบพวกนี้นะครับนี่ คนซื้อเยอะแยะเหมือนเดิมนะครับนี่ น่ารับประทานครับนี่ใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ
พี่จีบขายไงพี่ อืม
ดูว่าสีเหลือง
ซาเปาโยกเออ
หอมน่ารับประทานครับนี่
จอนั่นน่ะ
เต็มเต็มคำเนี่ยนะครับ
อืม ชุดครับครับ ได้ครับได้ได้ อ่า พอแล้วกระเทียมพอ เออจอจอหน่อยแถวใกล้ๆหน่อย
มาแล้วก็ต้องชิมนะครับ โอ้รสชาติเต็มคำฮะเป็นหมูเต็มๆนะครับ เปรี้ยวหวานกันแล้วแต่น้ำจิ้มฮะรสเด็ดอยู่ครับเด็ดอยู่ฮะ เจติ้งซาลาเปาทับหลีนี่ก็เป็นกุ้งฮะเป็นกุ้งเผานะครับ โอ้ก็น่ารับประทานเหมือนกันฮะอ่าถ้วยละร้อยห้าสิบบาทถ้วยละร้อยก็แล้วแต่ขนาดนะครับเนี่ย บอลยกทะเลนะครับปลาหมึกด้วยนะฮะ ข้าวไข่ข้นทะเลนะครับนี่ก็น่ารับประทานอีกหนึ่งอย่างนะครับอีกหนึ่ง ฮะ นี่ก็เป็นน้ำเลมอนนะครับ บะจ่างไส้เค็มสูตรโบราณนะครับนี่อีกหนึ่ง อาหารนะครับน่ารับประทานนะครับโอ้ทำสวยงามนะ จัดใส่นี่ฮะ โอ้น่ารับประทานครับน่ารับประทานครับลูกละห้าสิบห้าบาทนะครับสองลูกร้อยนะฮะ ก๋วยช่ายก็ทอดกันใหม่ๆด้วยนะครับ ไก่ย่างจีรพันธ์นะครับนี่ ไก่ย่างร้อนๆหอมเหลืองเลยนะครับนี่ ก็ปิ้งกันใหม่ๆนะครับนี่ นี่ฮะเหลืองๆเลยนะครับนี่ ก็ปิ้งกันไม่หวัดไม่ไหวอย่างขมักเขม้นน่ะนะครับ ผมก็จะพาเดินต่อไปนะครับ โอ้ของกินเยอะจริงๆอะนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ผมบอกให้ ไปฮะ ผมพาลุยต่อนะครับ โกโก้ในตำนานนะครับนี่ เขาก็ทำกันใหม่ๆลากามีคลุกไก่ฉีกกันนะครับ โอ้พนักงานสาวสวยครับ น่ารับประทานนะ อาหารนะครับ
เรากินอะไรมั่ง
และนี่ก็เป็นพวกของหวานนะขนมไทยๆทองหยิบทองหยอดข้าวเหนียว ก็ชิ้นละห้าบาทนะฮะห้าบาทสิบบาท ถูกฮะ มีหลายอย่างให้ท่านได้เลือกนะครับ อร่อยอร่อยหอมหวานนะครับ เหมาะสำหรับคนที่กินไม่เยอะนะครับ กินนิดกินหน่อยก็ได้อยู่ฮะ อันสองอันเนี่ยนะครับ มาแล้วก็ต้องชิมนะครับนี่ โอ้หอมหวานครับนี่ขนมไทยๆเนี่ยอร่อยอยู่แล้วนะครับ หมูยอพริกสดนะนะครับนี่ เขาก็ชิ้นละสิบบาทเองนะครับ ไม้ละสิบบาทเนี่ยไม่แพงนะ ไลฟ์ขายไปด้วยนะฮะเนี่ย และนี่คือโซนด้านนอกนะครับ ข้างในผมก็ถ่ายท่านดูพอสังเขปนะ แต่จริงๆแล้วข้างในยังมีร้านอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่หวัดไม่ไหวนะฮะ ผมจะพาทุกท่านมาดูข้างนอกนะฮะ ข้างนอกก็มีร้านอาหารแบบนี้เยอะแยะนะครับ รถคงรถเข็นเขาก็มาขายกันด้วยนะฮะ เรียกว่างานกาชาดตรงนี้นี่สวนรวมแห่งอาหารจริงๆนะครับ อาหารเยอะแห่งโคตรเยอะเลยนะครับ ไส้กงไส้กรอกเนี่ยก็ไปแพงห้าบาทสิบบาทเนี่ยฮะ เยอะแยะฮะนี่ก็ผู้คนก็เดินมากมายครับข้างหลั่งไหลกัน สวนลุมพินีเนี่ยนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นกำลังสบายฮะเดินแบบสบายๆได้เลยนะครับ มาเที่ยวได้เลยนะฮะงานกาชาดสวนลุมพินีเนี่ยนะครับ ฝากกดติดตามสมหวังพาเที่ยวพากินไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอกาสหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหน เราจะได้มองเห็นกันนะครับ สมหวังพาเที่ยวพากินขอบคุณครับ สวัสดีครับ